สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 แก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนา เชิญเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน ซึ่งผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ ไปมอบให้แก่เกษตรกรผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ที่หอประชุมอำเภอจอมพระ ตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระ นายลลิต ถนอมสิงห์ กรรมการ และรองเลขาธิการ มูลนิธิชัยพัฒนา เชิญเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน จำนวน 21.459 ตัน ไปมอบให้แก่เกษตรกรตำบลลุ่มระวี ตำบลจอมพระ และตำบลเมืองลีง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ จำนวน 207 คน จากพื้นที่ 10 หมู่บ้าน และที่อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลโพนครก อำเภอท่าตูม เชิญเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน จำนวน 4.395 ตัน ไปมอบให้แก่เกษตรกรตำบลโพนครก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ จำนวน 35 คน จากพื้นที่ 4 หมู่บ้าน พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายจากอุทกภัยจำนวน 293 ไร่